ก็อันนี้น่าจะเป็นคลิป Murad นะวันนี้ ก็กด solo rank นะ Murad Murad เนี่ยตั้งค่าเป็นตีใกล้ที่สุดนะเพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาเราพุ่งไปตี
Never forget. Never forgive.
เวลาเก็บ stack อะไรเงี้ย แบบเวลาเราพุ่งไปอ่ะคือเราจะพุ่งไปใส่ตัว ใส่ตัวพวก ตัวบางๆอะไรเงี้ยอยู่แล้วใช่ปะ mage mage carry อะไรเงี้ย หรือไม่ ก็
Leave no quarter.
แอดฝั่งมันป่าฝั่งมันเงี้ยไม่แบบเวลาเราพุ่งไปใกล้ๆแล้วเราจะตีเก็บ stack เงี้ยมันจะได้ง่ายมันจะได้ง่ายนะ ก็อัพ patch นี้ผมอัพผมอัพ skill หนึ่งนำนะคนส่วนใหญ่ก็จะอัพสองเพราะว่าจะได้ค่าลดเกราะแต่ว่า สองคืออัพอัพสองนำ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะอัพสองนำนะเพราะว่ามันจะลดเกราะเยอะมากนะแต่คือแบบ หลังๆมาเนี่ย มันโดน nerf skill สองหนักมากนะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เขาก็รู้แล้วด้วยแบบ คนส่วนใหญ่อะ แทบทั้งหมดอะก็คือรู้ว่าแบบ
Not another mirage.
ว่าแบบ เวลาโดนขอบวงหรือว่าเดินออกจากขอบวง Murad เนี่ยมันจะลบลบเกราะหนักมาก แล้วก็แบบคนส่วนใหญ่เขาก็เลย ไม่ไม่เดินออกนะแบบ แล้วแต่เกมแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะ ก็เลยอัพหนึ่งนำไป อันนี้วางสองดักมันโดนวงเรามันเข้ามาอยู่แล้ว อันนี้เราฆ่ามันไม่ได้นะ ที่จริงได้นะแต่คือแบบมันมีนาตาย่าไงเราโดน damage จากนาตาย่าก็ไม่คุ้มนะ ก็เลยถอยจะออกมานะ แต่คือเพื่อนเราฆ่าได้ก็โอเคแล้ว หยุดการเดินเกมของ Batman นะเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะ Batman มัน Batman มันใช้ต้นเกมกับกลางเกมหนักมากนะมันต้องทำทำกลางเกมกับต้นเกมให้ดีนะ
Never forget. Never forgive.
Murad เนี่ยเริ่มเกมมาปุ๊บให้ออกเป็น ไอ มีดมีดปังตอมีดมีดฟาร์มนะออกมา อันแรกสุดเลย แล้วก็ กดซื้อล่วงหน้าเป็นรองเท้าตีไวเลยนะเราไม่ต้องไปขึ้นเป็น
Rewind.
ไอ้มิสเตอร์สเตปบี้นะดาบสีชมพูขั้นสองดาบฟาร์มขั้นสองเรายังไม่ต้องขึ้นเป็นอันนั้นนะ ขึ้นเป็นขั้นแรกก็พอแล้วก็ ใช้เป็นรองเท้าตีไวอันต่อไปเลยนะ เพนเพนเราโดนคิวไปนะก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้เราจะเน้น แบบว่าเคลียร์กลางไปก่อนนะเนี่ยเพื่อนไม่อยู่
So thirsty.
เกมนี้เราหยิบ Murad มาเพื่อที่จะเคาน์เตอร์ Batman นะ
Hmm.
บางคน ไม่รู้ว่า Murad มันเคาน์เตอร์ Batman ได้นะ ก็คือแบบ สมมติพอ Batman มัน wind walk มัน wind walk อยู่มันจะมาเอาเราใช่ไหมช็อตนี้เราวางสองดักไว้เลย มัน เขาไม่ตายนะเพราะว่าเขามีเคียวนะเมื่อกี้เห็นปะขึ้นขึ้นคำว่า immune immune ก็คือมันเป็นผลของเคียวนะพลังแฝงเคียว
Ugh, not another mirage.
ที่จริงเราไปช่วยช็อตนี้เราไปช่วยเขาตีป้อมได้นะน่าจะได้ป้อมแต่คือแบบ เรามากลางก่อนนะ มาฆ่ามันนะ กดดันเลนกลางให้หนักๆนะทำให้นาตาย่าไม่ไม่สามารถเดินเกมไปเติมเลน ไปทำใส่เลน carry แล้วได้นะ ทำให้เลน carry เรา ไม่เสียเปรียบจนเกินไปนะแต่ช็อตนี้เพนก็โดน Batman ฆ่าไปนะเขา เพนเพนเราไม่กลับนะลึกเกินก็ไม่เป็นไร
Rewind.
ช็อตนี้เราออกออกมาก่อนนะเพราะว่าเลือดเราแค่ เลือดเราน้อยนะ อันนี้เล่นเล่นต้องระวังนะถ้าเลือดน้อยๆถ้าพลาดไปโดน skill โดนเกี่ยวนี่คือตายเลยนะ
Never forget. Never forgive. Just in time.
อันนี้เรา ใช้ skill สองหลบ หลบ skill หนึ่งของนาตาย่านะแต่คือมันโดนผลของไอ้นี่นะ ช็อตนี้เราไม่ทันระวังนะเพราะว่า skill cooldown อยู่ กดแข็งไม่ทันด้วยนะ เพราะว่าโดนมันพุ่งมาแล้วก็โดน stun พอดีนะ ก็ Batman มันรวยรวยอยู่นะ รวยรวยกว่าเราประมาณสี่ร้อยห้าร้อยนะ ก็ค่อนข้างที่จะ
My wandering begins anew.
ลำบากหน่อยหนึ่งนะ
Our Sage Golem has not respawned.
แต่เดี๋ยวเราก็จะ ได้เปรียบเขาแล้วอีกสักหน่อย ที่จริงเราก็ได้เปรียบเขาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ Murad Batman แต่แค่เรา แต่แค่ เวลาเล่น Murad เจอ Batman ต้อง แบบว่ามือไวนิดนึงนะ อันนี้เพื่อนเราก็โดน stun คาป้อมเลย แต่เขาเรียก เรียกตุ๊กตามาป้องกันให้
Leave no
ตุ๊กตามารับป้อม Murad เคาน์เตอร์ Batman ตรงที่ว่า พอ Batman มัน wind walk อยู่ใช่ปะช็อตนี้เราก็โดนดักนะ ก็เกือบไปแล้ว Murad เคาน์เตอร์ Batman ก็คือแบบเวลามัน wind walk มันใกล้ๆเราใช่ปะแบบเวลามันจะพุ่งใส่เราเงี้ย เราสามารถหลบเวลามันพุ่งหรือว่าหลบ skill มันได้นะ
Not another mirage.
กดสองหลบก่อนนะ แล้วก็กดหนึ่ง แล้วก็ค่อยกดหนึ่งสวนนะ เดี๋ยวรอดูจังหวะให้ เดี๋ยวรอดูจังหวะนะ มันจะมันจะพุ่งใส่เรานะ มันเอาเรา เดี๋ยวดูนะ เห็นปะ แต่ช็อตนี้เรากดสองช้าไว้นะ ก็ไม่เป็นไรก็ได้อยู่นะ กดแข็งไว้เพื่อความชัวร์เพื่อที่จะกัน skill หนึ่งของนาตาย่านะ มันแรงมากนะ skill นาตาย่าเนี่ย
So thirsty.
อันนี้เรากดมา solo rank นะ เราไม่รู้ใจเพื่อนร่วมทีมนะ ค่อนข้างที่จะพึ่งตัวเองสูงนะ
Pause.
คือช็อตนี้ที่จริงบอกเลยว่าเพื่อนเราควรที่จะกลับมานะ
Rewind.
ไม่ควรที่จะไปอย่างนั้นตั้งแต่แรกนะ ควรคือก็คือได้แล้วตอนแรก ควรที่จะกลับไปรีเลือดไม่ก็ฟาร์มในเลนนะ แต่คือแบบเขาไปทำอะไรกันตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำให้โดนฆ่าฟรีไปสามตัวนะ
Stepping through. Never forget.
ช็อตนี้เราลงไปเล่นล่างไม่ก็กลับไปฟาร์มนะ เพราะว่าถึงเราไปบนเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่สองไม่ก็สามตัวนะ เมื่อกี้เห็นสังเกตได้จาก minimap เนี่ยมันมาเห็นปะ อันนี้เรากดทันนะเห็นปะสามารถสวนได้นะ มันจะมาฆ่าเราอย่างเดียวเลยนะ Batman เนี่ย ก็เขาก็ทำถูกแล้วนะที่จะมา ดักเก็บ ป่าฝั่งตรงข้าม ดักเก็บพวกตัวบางๆฝั่งตรงข้ามนะ แต่คือเราเป็น Murad นะ ถ้าเป็นตัวอื่นก็คือเราโดนมันฆ่าไปแล้วนะ ลองก็ลองกดย้อนกลับไปดูได้นะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นะ มันพุ่งใส่เราใช่ป่ะเราสอง เรากดสองทันนะ แล้วก็สวนมันด้วย ด้วย skill หนึ่งก็คือให้มันติด stun แล้วก็ตีแล้วก็ ulti ใส่ มันแพ้ทางเรานะ ถ้าเกิดเราหลบ skill มันได้บาง skill หรือว่าโดยเฉพาะหลบ ulti มันได้นะ เราสวนมันตายได้เลย ง่ายๆนะ
An ally has been defeated. Retreat! Your team has destroyed a tower.
เนี่ยเพราะอย่างอย่าง fight team fight เสร็จหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็
So thirsty.
มาขโมยป่าบ้านมันนะทำให้ตัดตัดการเงินของทีมฝั่งมันนะ ตัดการเงินของพวกป่าพวก carry ที่จะมาฟาร์มในป่าฝั่งมันอะไรอย่างงี้นะ ทำให้
My blades.
ชะลอการมี item แล้วก็ไปชะลอการซ่าการเดินเกมของฝั่งมัน
Has been defeated. You have defeated an enemy.
อันนี้แลกแลกไปก็โอเคนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
สังเกตนะว่าไอริไอริไอริเนี่ยเขามาเล่นล่างตลอดเลย อย่างนี้เอาเข้าของได้เลย เอาแต่ Batman แม่งโดนโฟโฟตีตาย โดนหุ่นตุ๊กตามันตีตาย น่าสงสารนะ ดูเลือดคาฟินี่นี่ ดูสังเกตคาฟินี่ เอ้า <laughs> คาฟินี่ <laughs> แม่ง โดนคอง โดนคอง โดน Dark Slayer เห่า โดน โดนเห่าตายเลยแม่ง <laughs> คาฟินี่ไม่ไม่ยอมกลับนะ เลือดแค่นั้นจริงๆ คือควรออกจากระยะนะ ควรออก ควรกลับเลยนะ ควรถอยนะ
Rewind.
ช็อตนี้เราไม่มี carry นะ ถ้าจะบวกก็คือค่อนข้างเสียเปรียบ อ้าวอลิสเราตายนะฮะมันพุ่งใส่เรานะ แต่เราก็ยังสวนได้เหรอ เห็นปะ เรายังสวนมันได้นะ มันพุ่งใส่เราไม่ตายนะ แต่ช็อตนี้เราตายแล้ว มาเยอะขนาดนี้ skill หนึ่ง cooldown ไม่ทันนะ ถ้าถ้า cooldown ทันก็มีโอกาสรอดอยู่นะ สังเกตนะ Batman เขาฆ่าไปสิบตัวแล้ว แต่เงินเขาน้อยกว่าเรานะ เพราะอะไรก็นั่นแหละ ก็ดูกันเอาเองนะ เราฆ่าไปสี่แต่เงินเราเงินเรานำ Batman นะ
An enemy has been defeated.
เขาฆ่า Batman เขาฆ่าไปสิบแต่เงินเขาตามเรา เพราะว่าเราฟาร์มเลนนะ เห็นปะอีกฝั่งหนึ่งพยายามเดินเกมเดินไปฆ่าเดินไป gank แต่อีกฝั่งแบบว่า ตั้งรับรอก่อนรอจังหวะฟาร์มรอจังหวะสวนทำให้มีเงินมากกว่า เขาก็ไม่สามารถมาฆ่าเราได้ บางทีเนี่ยเราเล่นป่าเนี่ย คนชอบด่าใช่ปะเฮ้ยทำไมมึงเล่นป่ามึงไม่มาเติมเลนกูวะมึงไม่มาช่วย gank มึงไม่มาช่วยเพื่อนเลยวะอะไรเงี้ยใช่ปะบางทีคือต้องดูจังหวะด้วยนะ ว่าไปแล้วได้อะไรหรือเปล่า ไปแล้วช่วยช่วยไล่ได้ช่วยอะไรได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ ถ้าไปแล้วไม่ได้อะไร ไปแล้วเพื่อนก็ตายอยู่ดี หรือว่าไปแล้วปุ๊บไปแถไปตัวหนึ่งก็ไม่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 ไหวนะ ไม่ต้องไปนะ ฟาร์มรอจังหวะของเรานะ เล่นต้องใจเย็นนะเนี่ย Batman อยู่แถวนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะรอจังหวะไปก่อนเนี่ยเราเก็บ stack เดี๋ยวเราก็เข้าไปใหม่นะ Murad ถ้าเกมไหนเสียเปรียบเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่า เราไม่ต้องรอ creep โอ้โหผมผมไปบวกไม่ได้ครับผมรอ creep ผมไม่มี stack ครับอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องอย่างนี้นะเราแค่กดหนึ่งพุ่งไปหาฝั่งมัน กดหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งกลับมาอย่างนี้ก็ได้นะแบบ เออแบบนั่นอะแบบถึงเราไม่มี stack สำหรับใช้ ulti เราก็พุ่งไป ป่วนมันให้มันโดน stun พุ่งไป วางวงขอบวงให้มันติด slow อะไรเงี้ยพุ่งไปสร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะถ้าเกมเสียเปรียบหรือว่า หรือว่าได้เกมได้เปรียบก็ได้แต่เราไม่มี creep ไม่มีไม่มี stack เราหา stack ยากหา stack ยาก ฝั่งมันมีตัวจับอะไรเงี้ยเราพุ่งไปแล้วก็แค่นั้น ค่อยกลับมาอะไรเงี้ย ก็น่าจะจบแล้วนะเกมนี้ เห็นว่ามันโดนขอบวงก็ลดไปเกือบครึ่งหลอดแล้ว นี่ขนาดโดน nerf มาแบบ nerf หนักมากนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ถ้าโดนขอบวงนี่โอ้โห สะดุ้งเลยนะ แบบนี้ก็จบเกมได้แล้ว ฝั่งมันเกิดนะ เกิดสองแต่ก็ได้อยู่ เรามี stack เราใช้ตอนมา ulti พอดี ก็จบได้นะไม่ไม่ต้องกลับนะ เพราะว่าฝั่งมันสังเกตระยะเวลากว่าจะเกิด เราก็เนี่ย ใช้ skill แล้วก็ได้รับผลของ Omni Arm นะทำให้ตีป้อมแรงขึ้นเห็นปะเราก็จบได้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Murad ใน patch ในซีใน patch นี้ใน season นี้นะก็ถือเป็นตัวที่ยังเล่นได้ ถือเป็นถึงเป็นตัวที่ไม่ได้ติด meta หรือว่าเป็นตัวที่แบบ ได้รับความนิยมรองลงมาแต่คือยังสามารถเล่นได้นะ ในใน rank สูงๆใน rank คอน rank อะไรพวกนี้ก็ยังสามารถเล่นได้นะ damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเกมนี้เงิน หมื่นสองพัน กว่าๆก็ค่อนข้างที่จะรวยนะรวยนะ ถึงอาจจะมีสะดุดต้นเกมไปบ้างนะก็ยังโอเคอยู่นะเกมนี้ carry เขานะสังเกตนะ carry เขาเล่นเล่นไม่ได้เลยนะเกมนี้เล่นยากนะโดนพุ่งโดนอะไรโดนใส่ตลอดนะ ก็ประมาณนี้นะ ฝากกด ฝากกดไลค์ติดกดติดตามแฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Murad ป่าใน rank กด solo rank นะ